สำหรับวันนี้ครับสุภโชคสารชาติครับโอ้โหลากมันดีเหลือเกินนะครับในการลงสนามให้คอนซาโดเรซัปโปโรครับอีเกมและเป็นตัวจริงนะครับต้องบอกว่าสุภโชคสารชาติเนี่ยเป็นตัวปั้นเกมหาพื้นที่เปิดช่องว่างนะครับและที่สำคัญทำเกมเลี้ยงจี้แล้วคอยสร้างสรรค์โอกาสให้กับคอนซาโดเรซัปโปโรอย่างแท้จริงนะครับจะมีหลายจังหวะเลยสำหรับวันนี้ที่สุภโชคสารชาติเนี่ยป้อนบอลให้เพื่อนและสามารถที่จะจ่ายยัดเข้ามาทำประตูได้นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวมาติดตามหลังเกมการแข่งขันในเกมนี้กันเลยครับแชมพูสมุนไพรลดผมร่วงเร่งผมหนาทวงคืนความมั่นใจสุขสกินขจัดรังแคผมร่วงน้อยลงสองเท่ากดได้ในตะกร้าเลยนะครับสวัสดีครับแตงโมลงปิยพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามหลังเกมนะครับสุภโชคสารชาติครับเดินทางมาถึงสนามเนี่ยก็วันนี้มาเกมเยือนนะอ่าเล่นเจอกับวีวาเรนนางาซากินะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยไม่ใช่เกมง่ายนะเพราะว่าทุกเกมที่ลงสนามไปตอนนี้เนี่ยเจอกับทีมอันดับ top six หมดเลยนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยก็เจอทางด้านของจูบิโลอิวาตะไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มาเจอซากันอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับเจอวีวาเรนนางาซากิครับก่อนเกมเนี่ยมีสามสิบสี่คะแนนห้านัดนะครับต้องบอกเลยว่าซัปโปโรฟอร์มดีช่วงหลังนะฮะห้านัดนะครับเอาชนะมาได้ถึงสี่นัดด้วยกันมีแพ้นัดเดียวเท่านั้นนะครับก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นนะครับสำหรับตัวจริงวันนี้เนี่ยทางฝั่งของซัปโปโรครับก็จัดมาเหมือนว่าเริ่มเข้าที่เข้าทางนะเออทางด้านโค้ชไดกิอิวามาสะเนี่ยครับก็เป็นเฮดโค้ชนำทัพมาผู้รักษาประตูเนี่ยทากากิครับกองหลังก็มีทางด้านของนิชิโนะครับอุราคามิแล้วก็มิยะแต่ต้องบอกว่าแนวรับของซัปโปโรเนี่ยโอ้โหน่าถูกตำหนิมากๆแล้วครับถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่ได้เสียประตูในช่วงครึ่งเวลาแรกแต่ต้องบอกว่าเป็นเกมที่น่าโดนตำหนิมากๆมันหลุดง่ายเกินไปนะครับคือถ้าแก้ตรงนี้ไม่ได้เนี่ยบอกไว้เลยนะครับตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยว่าจะเป็นหายนะนะคือหลายๆเกมเนี่ยรอดมาได้อย่างไรก็ไม่ทราบแต่ว่าต้องบอกว่าเกมส่วนใหญ่มักจะมีปัญหาที่แนวรับเลยนะครับแล้วก็ทางด้านซ้ายเป็นใช้เป็นฮาระนะครับทางด้านขวาเนี่ยเป็นทาคาโอะครับขณะที่ตรงกลางเป็นทานากะทาคามิเนะนะครับรวมไปถึงแนวรุกเนี่ยใช้เป็นทางด้านของชิราอิสุภโชคสารชาติและก็บากาโยโก้นะครับคือเกมส่วนใหญ่เนี่ยเอาตรงๆเลยนะช่วงแรกอะสุภโชคก็ช่วยเพลสช่วยบีบช่วยไล่พยายามจะหาบอลนั่นแหละแต่ตามสไตล์ครับกองหน้าหาบอลไม่ค่อยเจอบากาโยโก้เนี่ยบอลกว่าจะไปถึงแกได้เนี่ยนะครับไม่ใช่แค่สุภโชคนะสุภโชคอะพยายามเคลื่อนซ้ายออกขวาหาช่องวิ่งตัดแต่ไอ้บากาโยโก้เนี่ยถ้าบอลไม่ถึงเท้ามันมันไม่มีใครให้มันเลยนะ คือมันเล่นยากมากนะครับแล้วที่สำคัญบอลแนวรับของซัปโปโรโอ้โหปวดหัวมากครับคือซ้ายผ่านตลอดขวาผ่านได้เสมอนะฮะคือซ้ายขวาที่เพื่อนกันนะครับคือมายังไงไปอย่างนั้นเลยเนี่ยจังหวะที่เปิดมาเนี่ยครับเกือบเสียประตูครับวีวาเรนนางาซากิเปิดเข้ามาแล้วบอลเนี่ยเลยมาถึงเสาสองนะแทนที่ไอ้เสาหนึ่งจะมีคนไปเข้าปิดเร็วกว่านี้ตรงกลางมีคนมา cover พื้นที่นะครับโอเคแหละอาจจะยืนกันเยอะแต่ด้วยความที่ว่าพอบอลเลยมาเนี่ยไปยืนมองไงคืออยู่กันเยอะแต่ไปยืนมองไม่มีใครเข้ามาเบียดไม่มีใครเข้ามาติดเลยแล้วโล่งครับไอ้จังหวะที่แบบเขาหม่งย้อนคืนมาให้กับผู้เล่นทีมตัวเองเนี่ยโล่งใช่ครับโชคดีว่ายิงไม่ดีครับจังหวะนี้ยิงแบบเหมือนเบาไปแล้วก็ไปตรงตัวพระผู้รักษาประตูชุนธนากินะครับก็ไม่มีอะไรเข้าซองเลยครับเรียบง่ายแต่ว่าอันเนี้ยหนึ่งจังหวะแรกๆเลยนะช่วงแรกๆเลยคุณจะเสียประตูอยู่แล้วนะครับยังไม่ถึงสิบนาทีเลยนะครับโชคดีที่ว่าเออเขายิงไม่ดีเองหลังจากนั้นครับเราก็พยายามทำเกมมาซัปโปโรนะครับได้ริมเส้นทางด้านซ้ายมันจะคอย invert สลับกับสุภโชคเนี่ยนะครับฮาระเนี่ยอาจจะขึ้นซ้ายสุภโชคเข้าในดันไปข้างหน้าแต่ว่าทางบากาโยโก้ไม่เจอบอลเลยหาบอลไม่เจอนะครับแต่สุภโชคเนี่ยตอนแรกอยู่ด้านล่างนะแกวิ่งขึ้นไปข้างบนแล้ววิ่งย้อนลงมาอีกแต่เพื่อนไม่ให้เนี่ยคือถ้าแทงขึ้นไปข้างหน้าสุภโชคอาจจะได้ขึ้นหน้าไปแล้วม้วนกลับมาได้แต่ว่าตรงนี้ไม่ไม่ได้เกิดขึ้นอันนี้น่าเสียดายนะครับแต่จังหวะที่บอกว่าลากเลยมีเยอะจริงๆนะครับไม่ใช่ลูกนี้นะคือมันมีอีกหลายลูกที่สุภโชคไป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 แต่เพื่อนทำทางไม่ดีเนี่ยจังหวะนี้ครับสุภโชคลากมาตั้งแต่กลางสนามอันนี้ต้องชมเลยนะเราเห็นแล้วบอกเฮ้ยเฮ้ยมาดีเว้ยเฮ้ยลากต่อเว้ยเลี้ยงจี้เลี้ยงจี้ขวาเปิดขวาเปิดแต่ว่าผู้เล่นเขามีสี่คนในแนวรับใช่ไหมเราก็ต้องเลือกดีๆถ้าสุภโชคสารชาติจ่ายทะลุมาให้กับบากาโยโก้เนี่ยอาจจะแบบได้เลยแต่ว่าเจ้าตัวว่าน่าจะเสี่ยงไปมันโอกาสหลุดยากไงก็เลยออกขวาพอออกขวาเสร็จคัดคัดอินเข้ามานะครับมันเป็นตามสูตรอยู่แล้วแต่ตัดมาไม่ดีไม่มีใครเลยสุภโชคก็ยังอยู่นอกกรอบเขตโทษต้องวิ่งพยายามที่จะเข้าไปเบียดไอ้ผู้เล่นสองตัวด้านในแล้วยิงนะครับแต่สุดท้ายครับพอมันเบียดไม่ได้เนี่ยมันห่างตัวคือเปิดไม่ดีบอลทะลักเข้ามาด้านหลังครับแล้วเป็นทาคามิเนะซัดไกลๆเรียบร้อยเข้าเลยอันนี้ต้องยอมว่ายิงดีมากนะครับแต่ก็เป็นผลมาจากสุภโชคสารชาติด้วยเหมือนกันเรียกว่ามีส่วนร่วมแล้วกันนะมีส่วนร่วมในการได้ประตูจังหวะนี้เข้าทั้งจ่ายทั้งเข้าไปบวกเข้าไปสกัดคือค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับสุภโชคสารชาติจังหวะนี้หลังจากนั้นเนี่ยก็มีเลี้ยงจี้ทำเกมไปอีกเยอะหลายทีเหมือนกันแต่ว่าจ่ายเสียนะครับแล้วเพื่อนก็จ่ายเสียจ่ายเสียกันทั้งทีมวันนี้นะครับทางซัปโปโรนี่น่าจะต้องไป ฝึกเรื่องของสมาธิความแม่นยำหรือว่าทำยังไงก็ได้อย่าเสียบอลเยอะนะครับแล้ววีวาเรนเริ่มฟื้นนะครับช่วงท้ายวีวาเรนเริ่มฟื้นเนี่ยแต่กองหลังง่ายมากเลยครับจ่ายมาตรงนี้แล้วเป็นมิยะคือเขากระดกบอลเนี่ยกองหลังนะอยู่สามคนแล้วอยู่ต่ำกว่าประมาณสองเมตรนะครับอยู่ต่ำกว่าสองเมตรแล้วอยู่ๆเนี่ยให้ผู้เล่นของเอ่อวีวาเรนเนี่ยแซงครับแล้วแตะบอลเนี่ยผ่านมิยะเลยนะคือผมงงมากไอ้จังหวะแตะบอลผ่านเนี่ยดีครับพอหลุดเข้าไปแล้วมุมมันน้อยยิงไม่ค่อยได้เท่าไหร่จังหวะนี้ก็เลยไม่เป็นอันตรายนั่นเองนะครับแต่ว่าภาพรวมทั้งเกมเนี่ยในช่วงครึ่งเวลาแรกก่อนแล้วกันนะครับถือว่าไม่ได้ขี้เหร่แต่ว่าไม่ดีไม่ดีนะครับมีจังหวะดีๆไม่กี่ครั้งเท่านั้นเองแล้วก็มาจากสุภโชคสารชาติด้วยและถ้ามาดูสถิติในช่วงครึ่งเวลาแรกเนี่ยครับโอ้โหตัวเลขชัดยิ่งกว่าชัดอีกนะครับยิงเข้าเป้าเนี่ยแค่สองครั้งจากสี่เท่านั้นเองโอกาสน้อยมากครับแต่ดูทางฝั่งของเจ้าบ้านเนี่ยยิงสิบสองเข้าแปดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเถอะครึ่งหลังนี่บอกไว้เลยเสียวแน่นะครับอัตราการครองบอลเนี่ย สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับเป็นรองด้วยจ่ายบอลก็น้อยนะครับคือเรียกได้ว่าเป็นรองโดยชัดเจนแต่สกอร์เนี่ยเป็นต่ออยู่ตอนนี้และพูดยังไม่ทันขาดคำเลยนะครับทุกท่านฮะโอ้ยเรียบร้อยโดนตีเสมอสิรออะไรอะครับโอ้โหคือต้องบอกว่าเกมของเขาเนี่ยขึ้นมาริมเส้นนะครับคือกองหลังมันทำยังไงมันก็เอาไม่อยู่ครับคือทำยังไงมันก็เอาไม่อยู่แล้วก็เป็นทางด้านของซึบาระเนี่ยเขาหลุดมาทางด้านซ้ายเขาก็เปิดเข้าไปปกติแต่ว่ามัน mark อะไรกันไม่ได้เลยครับทำให้ซัปโปโรเนี่ยต้องจำใจแหละครับต้องเสียประตูแล้วก็เปลี่ยนสุภโชคออกไปแล้วด้วยนะที่สำคัญคือเปลี่ยนสุภโชคออกไปแล้วคือเกมมันก็รวนมันก็เสียทั้งฝั่งนู้นเปลี่ยนกองหน้าลงมาเยอะด้วยตำแหน่งเกมรุกนะฮะแล้วก็โดนไปครับมาติอัสเคซุสครับยิงตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง แล้วหนาวหนาวร้อนๆแล้วตรงนี้เหมือนกันครับคอนซาโดเรซัปโปโรผู้มาเยือนแต่เหลือจะเชื่อครับสุดท้ายนาทีสุดท้ายแล้วครับโอ้โหดวงแตกครับซัปโปโรโดน สองหนึ่ง ครับโอ้บ้าไปแล้วจบเลยครับแบบนี้แชมพูสมุนไพรลดผมร่วงเร่งผมหนาทวงคืนความมั่นใจสุขสกินขจัดรังแคผมร่วงน้อยลงสองเท่ากดได้ในตะกร้าเลยนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ